MinGamer.TV เกมไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนที่ทำร้ายกันเอง ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและมาคอมเมนต์ก่อนใคร กดเลยกดเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม The Architect Paris นะครับ ก็เป็นแนวเกมการสร้างเมืองแล้วก็ออกแบบเมืองไปในตัวนะครับ แต่ถ้าจะพูดจริงๆ อาจจะเป็นเน้นเกี่ยวกับการออกแบบเมืองซะมากกว่านะครับ ออกแบบผังเมืองอะไรพวกนี้นะ ก็คือเราจะไม่ได้สร้างเมืองทั้งหมดนะครับ จะแบ่งเป็นเขตๆไปนะ แล้วก็ออกแบบสถาปัตยกรรมนะครับ เพราะว่า Architect ก็แปลว่าสถาปัตย์นั่นเองนะ ก็ฟังดูค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับ แล้วก็ภาพของตัวเกมก็ค่อนข้างสวยด้วยนะครับ ผมว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะ ไปครับ New Game กันเลย ผมขอลองเล่นเป็นแบบโหมดมืออาชีพแล้วกันนะครับ ลองดูแล้วกันนะ sandbox ขอยังไม่ลองแล้วกัน อันนี้เดี๋ยวลองมาแบบเหมือนเป็นพื้นฐานก่อนแล้วนะว่าเล่นยังไงนะเกมนี้ อันนี้ก็ให้เลือกเหมือนเป็นโลโก้ของบริษัทของเรานั่นเองนะครับ ไหนดูซิ อันไหนดี อืม อันนี้ก็ดูใช้ได้นะครับ ดูแบบสมมาตรดีนะ เอาเป็นสีแบบส้มๆเหลืองๆแล้วกัน ส่วนชื่อนะครับก็ง่ายๆแล้วกันนะครับ เอ็ม จี ที วี แล้วกันนะ ตามชื่อช่องครับมา ลุยเลยโอเคมาแล้วนะครับ กว่าจะโหลดเสร็จนะ ก็ค่อนข้างนานเหมือนกันเลยนะครับ โหลดนานมาก อันนี้ก็คือเหมือนเป็นบทฝึกสอนก่อนนะครับ เขาน่าจะให้เราเลือกตรงนี้นะ มีแบบสัญลักษณ์อยู่นะครับ อันนี้ก็คือเมือง paris นะครับ ที่ประเทศฝรั่งเศสนะ นี่ตามนี้เลยนะครับ อันนี้มี จี ดี พี บอกด้วยนะครับ ประชากรเท่าไหร่ มี homeless เท่าไหร่นะครับ เอ่อ เป็นค่าโซเชียลการใช้พลังงานนะครับ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกอะไร เหมือนเป็นมูลค่าที่ดินต่อตารางกิโลเมตรอะไรอย่างงี้ป่ะ เออ น่าจะใช่นะครับ ต่อตารางเมตรอะไรก็ว่าไปนะ โอเค มาลองดูครับตรงนี้ คือมันเป็นเกมออกแบบผังเมืองอะนะ แล้วก็ อ๋อ นี่คือเขตใหญ่ นี่คือเขตย่อยนะครับ ก็เข้ามาอีกนะ เข้าไปครับ เป็นบทฝึกสอน ไป ลองดูซิ เป็นยังไงอันนี้เป็นโปรเจกต์แรกของเรานะครับ ก็เขาบอกว่าจะมาช่วยสอนนะ ว่าการก่อสร้างสร้างยังไงนะครับ เราสามารถสร้างเป็นตึกอาคารหรือว่าเป็นสวนสาธารณะก็ได้นะ แล้วแต่ตามจินตนาการเลยนะครับ อ๋อ นี่คือภาพของตัวเกมนะ ลองซูมเข้าไปดูดิ เฮ้ย ก็สวยอยู่นะครับ สวยอยู่ อันนี้คือสอนพื้นฐานนะครับ การขยับมุมกล้องนะ เฮ้ย สวยเลยแหละ เออ ภาพสวยใช้ได้เลยนะ สวยเลยสวยเลย เอ่อ ต่อไปเขาบอกว่าให้กดที่ตรงนี้ป่ะ โอเค กดขึ้นมาดูครับ แล้วก็มีบอกหมดเลยนะว่า จี ดี พี เท่าไหร่อะไรพวกนี้เลยนะครับ หา project block ที่มีสัญลักษณ์ขึ้นมาเหรอ เอ่อ คืออันนี้หรือเปล่า อันนี้ไง โอเค ก็คืออันนี้แหละ แล้วก็ต้องมากดตรงนี้ครับ คือเหมือนเราต้องมา renovate ตรงเนี้ย โอเค select ครับ แล้วก็กดด้านล่างตรงนี้นะ เป็นการคล้ายๆออกแบบตึกใหม่นะครับ น่าจะเปิดหน้าต่างขึ้นมา อ่านี่ไง ออกแบบสถาปัตย์ใหม่หมดเลยนะครับ คือโมเดลทำแบบทำสวยเลยดูดิ โหละเอียดเหมือนกันนะเนี่ย สวยเลยครับ ออกแบบตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าให้สร้างสาม building นะ ไหนลองดูซิ การดีไซน์ อ๋อ นี่ไง สามารถเลือกรูปแบบได้ด้วยนะครับ อุ้ยนี่สวยดีนะ มีตอนนี้มีให้เลือกแค่สองแบบนะครับ สองแบบนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ เลือกความสูงของชั้น อ๋อ โอเค สูงสุดคือห้าสิบชั้นเลยนะครับ สูงปี๊ด <laughs> นี่ก็สูงเกินไปหรือเปล่า โห สูงเกิน สูงเกิน เออเขาบอกว่าให้เลือกสักหกนะครับ หกชั้นก็พออ่ะ ตามนี้ เราก็ออกแบบเสร็จแล้วหนึ่ง หนึ่งอันนะครับ หนึ่งตึก อ่า ต่อไปตึกอื่น เอาแบบเดียวกันแล้วกันนะ ดูทรงมันสวยดี อันนี้สักเจ็ดชั้น โอเค อีกอันนึง ด้านหลังตรงนี้ครับ เปลี่ยนดีไซน์ อันนี้ก็หกชั้นอ่ะ จะได้เท่ากัน หรือว่าเป็นเจ็ดชั้นนี่นะ หกชั้นดีกว่า เล่นแบบเล่นระดับนิดนึง โอเคครับ ก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ สามตึกนะ ต่อไปเขาบอกว่าน่าจะไปที่ตึกอื่นนะครับ ตึกเนี้ย แต่มันกดยังไง อืม สร้าง อ๋อ มีสวนอยู่ตรงกลางแฮะ โอเค ตรงนี้ครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสวน ลองดูนิดนึง อันนี้เป็นทางเดินเปล่าๆ อันนี้มีต้นไม้ ก็ดูสวยดีนะ อันนี้เหมือนเป็นมีบ่อน้ำด้วยครับ นี่มีของเด็กเล่นด้วย นี่เป็นสนามโล่งๆ อ๋อ เป็นสวนญี่ปุ่นนี่ ผมว่าเอาสวนต้นไม้แล้วกันนะ มันดูสวยดีนะครับ มีแบบมีสีเขียวอะนะ อันนี้แล้วกัน ไอ้พวกต้นมงต้นไม้ก็จะสุ่มไปด้วยนะ อ๋อ แบบปรับได้ด้วยนะครับ อันนี้แล้วกัน โอเค ต่อไปก็สร้างเสร็จหมดแล้วนะครับ แต่ว่าทำไมมันไม่ผ่านหรือว่ามันต้องการให้มีเงินเยอะกว่านี้หรือเปล่า เอ่อ ต้องแบบใช้เงินเยอะกว่านี้ไหม อืม ไม่ได้ ตรงนี้เขาบอกว่าให้สร้าง park นะครับ ต้องเป็น park อันหนึ่ง อืม อ๋อ นี่ไงต้องมากดสร้างตรงเมื่อกี้ครับ โอเค เหมือนเป็นการยืนยันนะ แล้วก็กลับไปที่ City View นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ confirm ไป ที่ตรงเมื่อกี้ก็น่าจะเปลี่ยนไปนะ ตามที่เราออกแบบไว้นะครับ นี่ตรงนี้ อ่า นี่ไง เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เห็นไหม เราดีไซน์มานะครับ เป็นแบบโครงดีไซน์อย่างนี้นะ แล้วก็มีสวนต้นไม้ตรงกลาง เอ่อ ต่อไปเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้มาติ๊กที่ตรงนี้นะ เหมือนเป็นการส่งงานนะครับ เรียบร้อย อันนี้เป็นชื่อเสียงหรือเปล่า อาจจะใช่นะ คล้ายๆชื่อเสียงหรือไม่ก็เอาไปซื้อเขตต่างๆนะครับ แมปบิว มันก็ดูไม่ค่อยยากนะครับ คือแบบเน้นออกแบบมากกว่านะ ออกแบบเพื่อความสวยงามนะครับ ไม่ได้เน้นสร้างให้มันอลังการหรืออะไรขนาดนี้นะครับ ต่อไปให้สร้างห้องสมุดเหรอ Design Library ไหนดูซิ อ๋อ คือแบบเหมือนเป็นโมเดลที่เราสามารถดีไซน์ไว้ล่วงหน้าอะไรอย่างงี้ป่ะ อ๋อ แต้มนี้มาซื้อครับ เป็นแต้มปลดล็อก อืม ปลดล็อกตึกต่างๆไง Middle School โอเค ลองดูครับไป ให้ปลดล็อกกันนะ เราก็ได้ตึกเยอะขึ้นแล้วนะครับ อย่างนี้นี่เอง ก็มีแนวบอกนะครับ มีแนวแบบ เอ่อ คลาสสิก แนวโมเดิร์น อะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค ต่อไปมาที่เขตนี้เหมือนเดิมครับ เขตย่อย เขตใหม่ ไปดูซิ ต่อไปเป็นการร่างแบบนะครับ ไหนดูซิ ก็ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็กดเข้าไปครับ เอ่อ ในส่วนของการร่างแบบตรงนี้ อ๋อ คือแบบเราสามารถแบ่งโซนอิสระเลยปะ อันนี้ไง เออ เป็นกำหนดโซนใหม่ได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็เอาให้มันเต็มๆไปเลยแล้วกันนะ อ๋อ นี่เป็นแบบที่ดินทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ก็สามารถมาตัดได้นะ ตัดแบ่งได้ นี่อย่างนี้ครับ โอเค ตัดเป็นสองฝั่งแล้วกัน อันนี้ก็คือที่ดินสองฝั่งนะครับ เราก็สามารถออกแบบตึกได้เลยนะ เนี่ยตึกมาใส่นะครับ อะไรอย่างเงี้ย เออ เจ๋งดีเว้ย อันนี้ Drawing Assistant คืออะไร โหเครื่องไม้เครื่องมือมันก็เยอะเหมือนกันนะ ต่อไปเขาบอกว่าให้ตัดเป็นมุมนะครับ อ๋อนี่ไง แบบแบ่งตึกอะไรอย่างเงี้ยนะ เปลี่ยนระยะได้ด้วยนะ โห ถ้าใครเรียนสถาปัตย์มาน่าจะชอบเลยนะเกมเนี้ย อ๋อ เจ๋งว่ะ โอเค ลองตัดแบ่งดูแล้วกันนะครับ อืม อันนี้คือการรวม อันนี้คือการตัด อ๋อ เขาบอกว่าให้เราตัดเป็นสิบ สิบช่องนะครับ ตัดเป็นสิบช่อง แปด เก้า เอ่อ สิบ ตรงไหนดี อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ ลองดู โอเค เรียบร้อยครับ ตัดเสร็จแล้วนะ โอ้โห ซอยแบบย่อยมากๆเลยนะครับ ย่อยจัดเลยนี้ เออ สถาปัตย์น่าจะชอบเนอะ อันนี้เป็นการช่วยเหลือนะครับ อ๋อ ก็ดูแบบคำสั่งนะว่าทำอะไรได้บ้าง โอเค ต่อไปก็ไปที่ City View นะครับ นี่ไง นี่ก็ดูทุเรศนะ <laughs> มันแบบมันถี่เกิน ทุเรศจัดๆ เอ่อ ต่อไปไปกดที่โหมด Camera นะครับ ตรงนี้นะ เหมือนถ่ายรูปโปรเจกต์อะ อ๋อ นี่ไง โอ้โห เจ๋งว่ะ ภาพอย่างสวยครับ ดูดิ สวยมาก โอเค ขอถ่ายมุมนี้แล้วกัน ดูดีหน่อย เอ่อ ถ่ายรูปแล้วก็แชร์มันใช่ไหม Take Screenshot เอฟ สิบสอง โอเค แล้วก็ อ่ะ เอาเลยแล้วกันรูปเนี้ย ไปครับ ต่อไปเราสามารถส่งออกโปรเจกต์ของเราไปได้ด้วยนะครับ มาที่ตรงนี้นะ อัปโหลดโปรเจกต์ เอ่อ ก็ลองอะไรดีอ่ะ อ่ะ test แล้วกัน ลองดู test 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 โอเค เป็นโปรเจกต์ test เริ่มต้นนะครับ อ่ะ เรียบร้อย อ๋อ คือมันจะเอาไปลิงก์ใน Steam เลยว่ะ อ๋อ ก็เจ๋งนะ ต่อไปก็เป็นการดาวน์โหลดเข้ามานะครับ เผื่อที่ใครสร้างไว้สวยๆอะไรเงี้ยนะ แล้วก็สามารถโหลดมาใส่ในเมืองเราได้เลยนะครับ ไหนดูซิ โหนี่ดาวเยอะแฮะก็ลองเลือกแล้วกัน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ไลค์นะครับอ่ะลองดาวน์โหลดดูซิ เอ่อต้องรอนิดนึงครับรอแป๊บหนึ่งโอเคเรียบร้อยต่อไปก็ลองสร้างอันนี้ คือสายขี้เกียจก็สามารถไป <laughs> เอ่อโหลดใน Steam ได้เลยนะเอามาใส่เมืองนะครับ อ๋ออันนี้ก็คือเสร็จแล้วใช่ไหมอ๋อเจ๋งว่ะ เฮ้ยเขาสร้างสวยจัง เออสร้างอย่างสวยเลยนะครับ สวยมาก เออเขาบอกว่าอันนี้ก็คืองานของเรานั่นเองนะครับที่ลอง test ไปดูนะ แล้วก็แบบเอ่อมีดูได้ว่าสามารถมีคนกดไลค์กี่คนอะไรเงี้ย อืม เป็นการแชร์ผลงานกันนั่นเองนะครับสายสถาปัตย์ไม่ควรพลาด บอกเลยเกมนี้ มีแบ่งพื้นที่ออกแบบผังเมืองนะ เออเจ๋งเลย อ่ะต่อไป คืออะไรไหนดูซิ ต่อไปเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับเป้าหมายนะครับ อ่ะไปทำดิ เจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะต่อไปมี quest มานะครับเออทำตาม quest นั่นเองนะ ให้เลือกอันนี้ใช่ไหม โอเค อ่ะออกแบบ เงินทุนมี หมื่นห้าพัน นะครับ อันนี้เขาบอกว่าให้สร้างพื้นที่อยู่อาศัยให้ได้ประมาณ สามพัน ตารางเมตรใช่ไหม ไอ M M ยกกำลังสองเนี่ยน่าจะตารางเมตรนะ น่าจะใช่ อืม เอ้าแต่ว่าอันนี้บอกว่าให้เหลือแค่ สองพัน อ๋อเหมือนเป็นแบบ quest quest ย่อยปะประมาณนั้นไหม โอเคไหนลองสร้างดูดิ อืม ผมขอใช้เป็นแบบ modern หน่อยแล้วกันนะ น่าจะสวยดีเฮ้ย modern มันก็จะดูเก่าไปแฮะ <laughs> เอาแบบคลาสสิกแล้วกัน ก็ดูสวยใช้ได้ นี่เอาสี่ชั้น ต่อไปตึกเล็กครับขึ้นมา เอาคล้ายๆกัน เอ่อแต่ว่า เอ้ยแล้วมันทำเป็นแบบที่โล่งๆไม่ได้เหรอตรงเนี้ย อืม เออมันมันมันสร้างเป็น park ไม่ได้แฮะ park คือด้านในนะครับ อันนี้ก็สักห้าชั้นแล้วกัน โอเคห้าชั้นอันนี้ อ่ะขึ้นมาครับห้าชั้น ลองห้าชั้นหมดเลยแล้วกัน ลองเปลี่ยนดู ตอนนี้เอ่อเครื่องมือที่อยู่อาศัยนะครับ ก็ได้ครบแล้วนะ ได้ตั้ง หกพัน กว่าเลยนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเราสามารถทุบทำลายทิ้งได้ด้วยนะ อันที่ไม่ใช้ อ่ะ ทุบทิ้งไปเลย อ๋อ ต้องการแบบพื้นที่สเปซด้วยนะครับ ต่อไปต้องสร้างเป็นสวนเป็นอะไรไหม อยากสร้างสวนให้อ่ะ สวนต้นไม้ โอเค ประมาณนี้ มันก็ไม่ยากนะ เล่นง่ายดี อันนี้คือแบบลองมาเล่นให้ดูก่อนนะครับ ว่าเล่นยังไงนะ เล่นจริงๆอาจจะมีการใส่รายละเอียดที่เยอะกว่านี้นะครับ อันนี้แค่แบบ เอ่อ ลองเป็นการสอนเล่นดูนะ เขาบอกว่าพอเราทำงานเสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมถ่ายรูปไปด้วยนะ โอเค ถ่ายรูป ถ่ายแบบมุมนี้แล้วกัน มุมต้นไม้เนี่ย ตอนนี้ต้นไม้ก็เยอะเกิน เอ่อ มุมนี้ มุมนี้อะ แค่เทสเฉยๆ ถ่ายไป โอเค ผ่านแล้วนะครับ ได้แต้มมา หนึ่งร้อยสิบ แต้ม เรียบร้อย อันนี้คือการ reset project นะครับ สามารถออกแบบใหม่ได้ด้วยนะ ก็น่าจะเท่านี้หรือเปล่า เพราะว่า quest ก็ผ่านแล้วนะครับ น่าจะหมดแล้วนะ หลักๆมีอยู่สาม สามหัวข้อนะครับ ที่เราเรียนรู้กันมาเมื่อกี้ สี่หัวข้อประมาณนั้น อ๋อ มีไปต่อด้วยนะ แต่ว่ามันก็เป็นตัวจริงแล้วนะครับ ผมว่าเดี๋ยวเราไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นการสอนเล่นก่อนแล้วกันนะ เผื่อใครสนใจนะครับ เกมนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับ gameplay คร่าวๆ เหมาะสำหรับคนที่เรียนสถาปัตย์มาเลยนะครับ ถ้าใครแบบเรียนสถาปัตย์มานะ น่าจะชอบนะครับ ออกแบบผังเมือง ออกแบบเอ่อสิ่งปลูกสร้างอาคารต่างๆ มีออกแบบสวนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ น่าจะชอบนะ โอเคครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้า บ๊ายบาย